ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราจะมาสอน การตั้งค่าตัว Five M ให้มัน สำหรับคอมสเปคกากาผมแบบเราคอมกากาแบบเราอ่ะ ให้มันลื่นแบบพอที่จะถูกถ่ายได้ในการเล่นประเทศใหญ่ๆได้ เนี่ยลองดูสเปคได้ครับ เปิด Task Manager คลิกขวาแล้วก็ Task Manager ได้เลย แล้วก็ไปที่ Performance เนี่ย CPU สเปคผมก็จะเป็น i5 Gen 3 i5 3470 4 Core 4 Thread RAM 16 GB การ์ดจอเป็น GTX 950 นี่ อันนี้เป็น SSD นะ สเปคเครื่องผมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าอันแรกเลยนะ ทุกคนกดไปที่มุมซ้ายล่างรูป Windows อ่ะ แล้วกดไปที่ Setting Setting เสร็จแล้วกด Gaming ผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า แต่ผมจะปิดเอาไว้ แล้วก็ไปที่ Game Mode Game Mode ผมจะเปิดเอาไว้ แล้วก็ ให้ทุกคนมองไปที่ด้านขวาจะเขียนคำว่า Graphic Setting อ่ะ กดเข้าไป กดเข้ามาเสร็จ ทุกคนตอนแรกของทุกคนอาจจะว่างเปล่านะ remove เพื่อ remove บางอันก่อน บางคนอาจจะว่างเปล่านะอาจจะไม่มีอะไรเลย อาจจะว่างเปล่า มันจะไม่มีตัว Five M ขึ้นมา แล้วก็ปิดเข้าไป แล้วก็กดไปที่คลิกขวาที่ Five M Open File Location แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ให้เรากดตรงนี้แล้วก็ Ctrl C ปิด แล้วก็เปิดมาหน้านี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ Browse แล้วก็วาง แล้วก็ add ไป แล้วก็จะเห็นตัว Five M ขึ้นมา แล้วก็กด add ได้เลย แต่ส่วนตัวผมมีอยู่แล้ว ให้กด พอ add เข้ามาปุ๊บ ให้เรากด Option แล้วก็ High Performance แล้วก็ Save ได้เลย แล้วก็หลังจากนี้ก็ปิดได้เลย แล้วก็ให้ทุกคนไปที่ตัว Control Panel เดี๋ยวเมื่อกี้เข้าไป แล้วก็ Power Option หรือถ้าของใครไม่มีตัว Control Panel อยู่หน้า Desktop ก็ให้กดที่รูป Windows ซ้ายล่าง แล้วก็พิมพ์ว่า Control con อ่ะ ขึ้นมาแล้ว Control Panel ให้เรากดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จแล้วก็ Power Option Power Option เสร็จส่วน ตอนแรกอ่ะ ทุกคนมันจะเขียนว่า Balance ให้เรากดไปที่ Create แล้วก็กดไปที่ High Performance แล้วก็สามารถตั้งชื่อได้เลย แต่ว่าผมมีอยู่แล้วเราก็จะไม่จำเป็นต้องตั้งอะไร พอเราติ๊กเป็น High Performance เสร็จแล้วก็ปิดไป ปิดไปเสร็จ refresh สองสามที แล้วก็ดับคลิกเข้าสู่ Five M ได้เลย พอเราเข้า Five M มาแล้ว ให้เรามองไปที่มุมด้านขวาบน ให้กดไปที่ Setting กดไปที่ setting เสร็จแล้วก็คำว่าเกม เกมเสร็จมันจะมี 3 อันใช่ไหมสำหรับสเปคแบบที่เหมือนผมนะบางผมรู้สึกว่าใช้ 2 อันเนี้ยแล้วมันรู้สึกกระตุก ใช้อันเนี้ยแล้วมันกระตุก อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่อันเนี้ยดีที่สุดสำหรับส่วนตัวผมนะว่ามันไม่ค่อยกระตุก ก็เลยให้แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวนี้ หรือถ้าใครชอบตัวนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ แต่สำหรับผมนะเล่นตัวเนี้ยมันลื่น โดยที่ว่าเราไม่อัดคลิปหรือไม่ทำอะไรเล่นตัวเนี้ยลื่นสุดครับ แล้วก็ให้เราติ๊ก Fix UI Lag at High GPU ติ๊กอันนี้ให้เป็นสีขาว แล้วก็ติ๊กตามผมได้เลยนี่แบบนี้เลย พอติ๊กตามผมเสร็จให้เราปิดตัวกากบาทแล้วก็ออกไปได้เลย แต่ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรก็ไม่ต้องรี แต่ถ้าใครตั้งค่าปุ๊บให้รีเกมก่อนหนึ่งทีแล้วกลับเข้ามา โดยผมส่วนตัวผมจะลองเข้าประเทศอันนี้ดูครับ ลองเข้าประเทศคิดคนเล่น 624 นะ 600 บวกๆเลย อันนี้คือเราเข้าประเทศมาแล้ว คนเล่นตอนนี้ก็ประมาณ 627 คน โอ้คนเยอะมากคนดู <laughs> อันนี้ผมไปไอ้จกปูนมาแล้วโดนจับนะ <laughs> รถกากเกิน อันเนี้ยเรามาดู setting ผม setting ผมก็จะเป็น Full ไอ้ Full Screen แล้วก็เป็น Full HD นะ 1080 เอ้ย1920 คูณ 1080 แล้วก็ Direct Exhibit จอผมปรับเป็นเหลือแค่1,400 1,400 คูณ 810 output ออกหนึ่งนะ จอ FXA MSA เป็น off ให้หมด VSync ผมจะเปิดเป็น on นะ จอผมมันจะเป็น 75 เฮิร์ตซ์แต่สำหรับผมอะพอผมเปิดเป็นแบบให้มัน run สูงกว่า 60 เฮิร์ตซ์เนี้ย รู้สึกว่าการ์ดจออุณหภูมิตรงเนี้ยผมอะมันจะสูงเกินไปอะคือบางทีมันล่อไป 70 อะคือผมเลยแบบ เอ้ย ผมเล่นแค่เหลือแค่ 60 เฟรมก็อิ่มก็พอแล้ว ตัวนี้ผมไม่รู้นะมันช่วยอะไรอะแต่อ่ะเปิดไว้ก็ได้ครับ เพราะบางทีผมก็เปิดเปิดปิดปิดเนี่ยสามหลอดนี้ปิดไปให้หมดเลย ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่ก็ปิดไว้ดีกว่า แล้วก็ตัวนี้แนะนำถ้าการ์ดจอใครอะแรมการ์ดจอเกิน4จิกแบบสัก6จิกอะแรมการ์ดจอ6จิกอะให้แนะนำให้เปิดเยอะๆ แต่ว่าถ้าแบบการ์ดจอใครที่แรมประมาณ2จิก4จิกอะไรเงี้ย ให้เปิดไว้ให้พอมันเขียวๆพอ อันนี้ผมเปิดไปแค่2นะ แล้วก็อัน normal normal off นี่เงาผมจะปิดเป็น off ไว้นะ แล้วก็ off ไอ้ normal แล้วก็ MSA ตรงเนี้ยผมจะปิดเป็น off ไว้ อย่าไปเปิดนะ มันกินสเปคเกิน ตรง shadow ไอ้ soft shadow ตรงนี้ผมก็จะไปเป็น soft trace แล้วก็ normal ให้หมดเลย normal off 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 แต่ตัวเนี้ยสำหรับใครที่อยากเปิดอ่ะ ก็สามารถเปิดได้นะตัวเนี้ย มันเวลาหมุนหน้าจอเงี้ย มันสวยดี เวลาหมุนหน้าจอเนี้ยมันสวย แต่สำหรับผมอะผมจะปิดไว้เพราะผมรู้สึกว่ากลัวเวลาไปเล่นจริงแล้วมันจะกระตุกเฮ้ย มันไฮอยู่ normal โอเค แล้วก็ตั้งค่าตรงในเกมเสร็จแล้วให้เรากดไปที่ Windows D Windows D เสร็จแล้วก็ refresh สัก2ที แล้วก็กดไปที่ รูป กดไปที่ตรงตอนแรกเราจะไม่มี Task Manager ใช่ไหม เราก็ Windows D กลับมา แล้วก็ refresh หน่อย แล้วก็คลิกขวาที่ Task Bar แล้วก็ไปที่ Task Manager พอเราไปที่ Task Manager เสร็จ สำหรับใครบางคนที่อาจจะแบบ ยังไงอ่ะ ขี้เกียจกดมาตรงเนี้ย ก็ให้เรากดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ที่ชื่อประเทศเราหรืออันที่มันกินเยอะที่สุดอะกดไปปุ๊บแล้วก็ไปที่ go to นี้ หรือไม่เราก็อยู่หน้านี้เราก็กดมาที่ตรงนี้ แล้วก็ไปที่หาตัว Five M นี่เลย ตัวนี้ที่มันกินเยอะที่สุด แล้วเราคลิกขวา เซต แล้วก็จาก normal ให้ปรับเป็น real time มันจะดัน FPS ให้เราสูงขึ้น แต่มันจะทำให้หน้า UI หรือการเปิดกระเป๋าตอนคนเยอะๆอะไรเงี้ย มันอาจจะมีหน่วงไปบ้าง แต่มันจะไม่ได้หน่วงอะไรขนาดนั้นนะคนดู มันเนี่ยเปิดเนี่ยแป๊บเดียวอ่ะ มันก็ไม่ได้ถือว่าหน่วงอะไรขนาดนั้นนะ มันก็จะมีหน่วงบ้างอะไรบ้างในจังหวะคนเยอะๆ เดี๋ยวรอผมหลุดออกจาก คุกก่อนเดี๋ยวผมออกไปดู เอ้ยพาขับรถชมข้างนอก พอเราหลุด พอ <laughs> เราหลุดจากคุกแล้ว ตอนนี้เราอยู่หน้าสน.อ่ะ เอ้ยรถไม่ได้อยู่ในนี้นี่หว่า รถอยู่ในนี่ ไม่ได้อยู่ในกระดาษอยู่ในพาว เสียเงินอีกตั้ง1,000มันก็จะมีหน่วงๆบ้างนะ แต่ที่มันหน่วงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าผมก็มีแบบ อัดจอไปอัดคลิปไปด้วยมันเลยหน่วง แต่ว่าเอาเล่นจริงอ่ะมันไม่หน่วงครับ มันจะหน่วงแค่เฉพาะตอนคนเยอะๆ เนี่ย อันนี้ผมขับในเมืองนะ คนอยู่ประมาณ ตอนนี้623คนแล้ว เนี่ย ขับในเมืองเนี่ยมันก็ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ประมาณเนี้ยคนดู CPU เราก็จะรันอยู่ไล่ๆไปแบบ 80 88 ถึง 100 อ่ะ บางทีลดไปเหลือ 70 เลยนะ บางทีอ่ะ CPU เรามันไม่ได้กินแบบ CPU 100 ตลอด แต่ที่มันกินที่ของผมมันกิน100แบบบ่อยมาก เพราะว่าผมอัดจอไปด้วย มันเลยมีความหน่วง มีความแหลกไปด้วยอะไรด้วยในตัว แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้แหลกอะไรขนาดนั้น ผมเนี่ยเล่นประเทศนี้ได้คือคุณสามารถไปเล่นพวก Downtown Star Town ได้นะ มันสามารถไปเล่นได้เนี่ย ก็ลองเอาไปพิจารณาหรือปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูครับ แต่ว่าประเทศไหนที่มีแบบตัว Boost FPS แบบเนี้ย ตัว Boost FPS ให้เรากดเปิดแล้วก็เปิดใช้เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดใช้นะตัว Boost FPS อ่ะ นี่ขนาดไม่ได้เปิดใช้เนี่ย อัน หันกลับไปจาก 40 กว่าเหลือเพิ่มมาเป็น 50 แล้ว เห็นไหมคนดู ก็ลองเอาไปปรับใช้ตามที่ทุกคนถนัดได้เลย ส่วนคลิปนี้ก็ ทิ้งไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่มารับชมคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกันทุกคน say hi จุ๊บปั๊ว